ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมี Villager ออกมาตามล่าหาเห็ดชนิดหนึ่ง ซึ่งมันมีราคาแพงมาก เห็ดชนิดนี้จะออกมาปีละครั้งเท่านั้นป้าบแล้วเขาก็เจอเห็ดนั้นเขาให้ เขาเก็บเอาไป และรู้สึกมีความสุขมากที่ได้เจอมัน เห็ดมาบูนารุโตะเป็นเห็ดที่ขึ้นชื่อมาก มันสามารถนำมารักษาร่างกายและโรคได้ทุกอย่าง นั่นก็เป็นสาเหตุให้คนออกมาตามล่าหามัน แต่แล้วสิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นในขณะที่เขากำลังเก็บเห็ดอยู่นั้นบูมมีสัตว์ประหลาดเข้าจู่โจมเขา พี่ไอ้กลายเป็นศพไม่เหลือหัวด้วยซ้ำ พวกเขาไม่มีทางรู้เลยว่าจริงๆแล้วเห็ดแสนแพงนั้นมันเป็นแค่ตัวล่อของสัตว์ประหลาดที่จะทำให้คนที่ตามหามันไม่มีวันได้กลับมาอีก นั่นก็คือตายนั่นเอง
อ่าอากาศดีจังเลยนะวันเนี้ย เอ็นเจตื่นหรือยังนะ เอ็นเจ
มาแล้วมาแล้วโอ้ยมาแต่เช้าเลยอรุณสวัสดิ์ชิกกี้
อรุณสวัสดิ์เอ็นเจ
โอ้ ยทำไมวันนี้มาเช้าจัง
นี่มันก็สายแล้วนะ
มีอะไรเหรอ
เธอรู้ไหมวันนี้เป็นวันแรกของฤดูเห็ดหายากนะเอ็นเจ
อ๋อ
ใช่เราควรจะไปหาเห็ดกันนะ
โอ้ ยโอเคไว้พรุ่งนี้แล้วกันเนาะ
เฮ้ยไม่ได้สิเราต้องไปหาวันนี้เลย
อ่ะ โอ้ยขายได้เท่าไหร่เนี่ย
อ๋อนี่เธอไม่รู้เหรอเจ้าเห็ดนี่มันขายได้หนึ่งร้อย emerald เลยนะ
ฮะโอ้ยไปเลยไปเลยโอ้ยอย่างคึกเลยฉันจะเอาเจ้าโยเกิร์ตไปด้วยนะ
อ๋อเจ้าหมูอย่างนั้นเหรอ
เงยรวยแล้วมาแล้วไปกันแล้วชิคกี้ตรงเข้าไปในป่าเลยใช่ไหม
ถูกต้องแล้วมันจะอยู่ในป่าลึกน่ะ
โอเค
เอาละถ้าพวกเราพร้อมแล้วไปกันเลย
ไปเร็วไปเร็ว
แพงกว่าทรัฟเฟิลก็เห็ดเนี่ยแหละ
อยากรวยอยากรวย
รีบไปแล้ว
โอ้ยในป่านี้เอาล้อที่บอกว่ามีเห็ดหายากอ่ะ
เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ
โอ้ยรกชะมัดเลยอ่ะ
ว่าแต่เจ้าหมูนี่มันจะช่วยได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ
อ๋อแน่นอนเจ้าโยเกิร์ตเนี่ยจมูกดีมากเลยนะฉันไม่อยากจะคุย
ดูท่าเหมือนมันจะหาของกินอยู่ตลอดเวลาเลย
เงยมันก็เหมือนเจ้าของมันนั่นแหละ
เธอไงเจ้าของมัน
โอ้ยนั่นไงชิคกี้
หืมไหนไหน
ว้าวเจอแล้วเฮ้ยพวกเราจะรวยกันแล้ว
โอ้ ว้าวอันนี้เองสินะ
ใช่แล้ว
ว้าวเอ็นเจดูสิมันเรืองแสงด้วย
นั่นสิ
มันดูดซับแสงจากพระอาทิตย์
โอ้ยมีกลิ่นหอมด้วยนะ
กินได้ปะเนี่ย
เงย
รีบเก็บแล้วเอ็นเจ
ได้มาแล้วอันแรกของพวกเรา
ว้าว
เจ๋งเลยเอาล่ะต่อไป
เยี่ยมเลย เก็บไปเยอะๆเลย
อืมโอ้ยเจอแล้วอีกอันนึง
จะรวยกันก็คราวนี้แหละ
อืมมีอีกไหมนะ
บอกให้เจ้าโยเกิร์ตช่วยหาหน่อยสิ
เอาจริงๆฉันไม่ค่อยชอบป่าที่รกอย่างนี้เลยอ่ะเฮ้ยชิคกี้
เฮ้ย
เฮ้ยดูสิเฮ้ยแย่แล้ว
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงมีศพของคนอยู่ตรงนี้อ่ะ
แถมมันยังไม่มีหัวอีก
เฮ้ยเฮ้ย
แย่แล้วแหละ
เรารีบไปบอกผู้กล้ากันเถอะเฮ้ย
โอเคฉันเห็นด้วยเลย โอ้ยไม่อยู่แล้ว
อะอะไปแล้วชิคกี้ไปแล้วเร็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 ว
เฮ้ยเฮ้ย ไปเร็ว วิ่งเร็ว
ต้องรีบบอกท่านผู้กาแล้ว
เฮ้ย
สวัสดีค่ะท่านผู้กา
ท่านผู้กล้าครับท่านผู้กล้าท่านผู้กล้าท่านผู้กล้า
แย่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้วเมื่อกี้ตอนที่ฉันไปหาเห็ดในป่ากับชิคกี้ฉันเจอศพในป่า
ใช่แล้วล่ะครับศพคนแล้วไม่มีหัวด้วย
เป็นรอยถูกกัดด้วยเอ้ยหัวขาดเลย
ใช่แล้วแหละหัวขาดเป็นรอยถูกกัด
โอ้อย่างงั้นเหรอ เดี๋ยวไปจัดการให้เองอะฮือ
โอ้ยเจ๋งเลยสบายใจแล้ว
เยี่ยมเลย
เอาล่ะชิคกี้ท่านผู้กล้าจัดการให้แล้วงั้นพวกเราก็ไปรอกันดีกว่าเนอะ
ใช่แล้วหวังว่าจะจัดการได้โดยเร็วนะ
นั่นสิไม่งั้นพวกเราคงหาเห็ดไม่ได้แน่เลยเอาละฉันจะผูกแกไว้ตรงนี้ก่อนนะ งั้นวันนี้พวกเราก็กลับไปพักผ่อนกันเถอะ
โอเคเห็นด้วยเลย
เงอโอเค
ไปแล้วนะเจ้าโยเกิร์ตหมูหมู
โชคดีมีชัยไปละ
เอาล่ะฉันก็เข้าบ้านนอนบ้างดีกว่าเฮ้ยเหนื่อยจัง
ชิคกี้ตื่นแล้วตื่นแล้ว
โอ้เฮ้
เงออรุณสวัสดิ์ไปหาเห็ดกัน
หาไปหาเห็ดอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
บ้าน่ะเอ็นเจเธอก็เห็นนี่เมื่อวานเราเจออะไรมา
เออนายเนี่ยตกข่าวชะมัดเลย
หืม
มานี่มานี่ตามมามีข่าวดีมาบอกด้วย
ข่าวดีเหรอ
ทางนี้เลย
ข่าวดีอะไรกันนะ
เน่นายเห็นหรือเปล่า
นี่มันซอมบี้นี่นะ
ท่านผู้การได้จับตัวประหลาดที่มาอาละวาดในป่าให้พวกเราแล้วยังไงล่ะ
เอ๋
มันคือเจ้านี่นี่แหละ
เธอจะบอกว่าเนี่ยน่ะเหรอคือตัวการ
ใช่แล้วเจ้าตัวนี้แหละแน่นอนเลย
ซอมบี้เนี่ยนะ
ท่านผู้กล้าพูดมาว่างั้นน่ะ
เจ้าตัวเนี่ยเหรอกัดคนหัวขาดเลย
อืมใช่เพราะฉะนั้นนายไม่ต้องกังวลแล้วนะชิคกี้ไปหาเห็ดกันเถอะ
เอ๊ะทำไมฉันไม่มั่นใจเลยนะว่ามันจะเป็นอย่างที่เธอว่าน่ะเออเอาเป็นว่าเราไปกันพรุ่งนี้ดีกว่านะเอ็นเจ
โอเคก็ได้ก็ได้นายนี่คิดมากชะมัดเลยงั้นฉันไปเตรียมตัวสำหรับพรุ่งนี้ดีกว่า
เอ๊ะเจ้าซอมบี้ตัวเนี้ยน่ะเหรอคือตัวการจริงๆดูยังไงมันก็ไม่น่าจะสามารถกัดเป็นรอยฟันหัวขาดได้ขนาดนั้นนะเออแต่ยังไงก็ช่างเถอะ ไปเตรียมของดีกว่า
โอ้ยประตูเปิดไม่ออก แย่แล้วชิคกี้
ส่งยังแบดจะเอ๊ะ
เออเออนายพูดถูกแล้วแย่แล้วแย่ที่สุดเลยเอ้ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออเออนายเข้าใจถูกมาตลอดเลยมาดูทางนี้แล้วเอ้ย
เอาไว้ใจเย็นก่อนสิเอ็นเจมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเห็นหรือเปล่าชิคกี้มีคนตายด้วยการถูกกัดแบบเดิมอีกแล้วอ่ะหมายความว่าเจ้าตัวประหลาดนั้นน่ะมันยังไม่ได้ถูกจับยังไงล่ะเออ
เฮ้ย นั่นสินะฉันก็ว่าแล้วว่าซอมบี้ตัวนั้นมันไม่น่าจะกัดคนได้หัวขาดขนาดนี้นะดูสิ
แล้วเราจะทำยังไงดีอะหมู่บ้านเราไม่ปลอดภัยแล้วนะส่วนท่านผู้กล้าก็ไม่อยู่แล้วด้วยอะ
เอ็นเจอย่างนี้พวกเราคงต้องออกโรงเองแล้วแหละ
อ๋อเจ๋งเลยเป็นความคิดที่ดีเลยนะ
เพื่อไม่ให้มีคนต้องสูญเสียมากกว่านี้พวกเราต้องไปจัดการเองแล้ว
อืมโอเคได้เลย
เยี่ยมเลย
ไปล่ามันกันเถอะไอ้สัตว์ประหลาด
ใช่แล้ว
ไงฉันจะไปเตรียมตัว
ฉันก็ต้องไปเตรียมตัวเหมือนกันก่อนอื่นฉันต้องรีบ craft ของก่อนแล้วฉันมีของที่สต็อกไว้อยู่ก่อนอื่นต้องเอาออกมา craft ให้หมดเลยเริ่มจากการเอาท่อนไม้มา craft เป็น plank จากนั้นก็เอา plank มาทำเป็น stick จริงๆก็ไม่ได้ต้องการเยอะขนาดนี้แต่ craft ไว้ก่อนดีกว่าจากนั้นก็เอาไม้ stick มา craft กับ diamond ออกมาเป็นดาบเพชรเท่านี้ก็ได้อาวุธแล้วต่อไปต้อง craft ชุดเกราะด้วยเริ่มจากเสื้อก่อนเลยเสื้อเพชรต่อไปก็กางเกงเพชรแล้วกันนะ นี่ต้องใช้พวกของที่แข็งแกร่งที่สุดหมวกเพชรสุดท้ายก็เป็นรองเท้าครบเซต diamond เท่านี้ก็พร้อมจะไปสู้กับปีศาจแล้วจะเป็นตัวอะไรก็เข้ามาพร้อมขนาดนี้ยังไงก็สู้ไหวเฮ้ยเอ็นเจฉันเตรียมตัวเสร็จแล้วเธอพร้อมหรือยัง
ฉันพร้อมแล้วเสร็จแล้วเอาละไปไปฆ่าสัตว์ประหลาดกันมาเป็นไง
ว้าวเธอก็ชุดเพชรเหรอ
เงอปิดประตูบ้านก่อน
เดี๋ยวนะเอ็นเจเมื่อกี้นี้ข้างหลังเธอมันคืออะไรเนี่ย
ฮะ อ๋อนี่เหรออ๋อมันเรียกว่าดินสอสียักษ์อะ
เฮ้ยปืนบาซูก้า
ดินสอสียักษ์ต่างหากแล้วบาซูก้าอะไรนี่มาดูอันนี้ดีกว่า
โอ้ยโอ้โหจะแทงหน้าฉันอยู่แล้วยาวมาก
อายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดก็มาเหรอวันนี้ไว้ใจฉันได้เลยชิกกี้ฉันจะฆ่ามันให้ดู อย่ามาย้ำกับข้า
โอ้โหเท่เกิน
แน่นอน เอาล่ะฉันจะเอาเจ้าโยเกิร์ตไปด้วยนะ
โอเคได้เลย
ไปแล้วไปแล้วเจ้าโยเกิร์ตวันนี้ฉันจะพาแกไปเจอสัตว์ประหลาดเงอไปแล้ว
พูดอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็ไม่อยากไปหรอก
ไปเลยกันเลยชิกกี้มาฉันพร้อมแล้ว
ได้เลยฉันก็พร้อมแล้ว
ไปเลย
Let's go
เอาล่ะถึงแล้วนายรู้ไหมว่าทำไมฉันเอาเจ้าโยเกิร์ตมาด้วยเพราะว่าเจ้าโยเกิร์ตเนี่ยมันเกิดมาแล้วมีจมูกที่ดีมากเลยนะมันชอบได้กลิ่นสัตว์ประหลาดนะ
ว้าวอย่างนั้นเหรอ
ชมแล้วที่เป็นลูกน้องฉัน
เยี่ยมเลย
เอาละไปตามล่าหามันกันเลย
โอเคลุยเลย
ไหนไหนฉันคิดว่ามันจะต้องทิ้งร่องรอยเอาไว้บ้างนะโอ้ยเห็ดเยอะชะมัดเลยอะมาดูซิว่าเราจะเจอร่องรอยอะไรกันไหม อืม โอ้ยป่านี้รกชะมัดเลยอะชิกกี้
นั่นสิ
เฮ้ยอะไรนะโยเกิร์ตโอ้ยโยเกิร์ตมันกระวนกระวายเหมือนมันได้กลิ่นสัตว์ประหลาดเลยอะ
เฮ้ยอย่างนั้นเหรอ
แสดงว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้แน่เลยอะ
ได้กลิ่นอะไรเหรอโยเกิร์ต
ไหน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 ตามหาร่องรอยแล้ว ฉันต้องพามันเดินไปเรื่อยๆเฮ้ยใกล้แล้วเฮ้ยเจอแล้วชิกกี้มาแล้ว
หาเจอแล้วเหรอ
เฮ้ยเห็นไหมเนี่ย
ไหลเอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมีศพถูกกัดขาดครึ่งอยู่ตรงนี้จริงด้วยแล้วหลุมนั่นมันอะไรกันเนี่ยมีบรรยากาศแปลกๆออกมาจากหลุมด้วยอะชิกกี้
หลุมอย่างนั้นเหรอไหนขอฉันเช็คดูหน่อยสิตัวมันต้องใหญ่มากแน่ๆเลย เอ็น เจ
นั่นสิ
หลุมลึกมากเลยน่ะ
ลึกขนาดนี้เราลงไปไม่ได้หรอกเราจะทำยังไงกันดีอะชิกกี้
ตอนนี้เราคงต้องระวังตัวให้มากกว่าเดิมแล้วแหละ
โอ้ยได้เลยเอาละก่อนอื่นเราลองมาวางแผนกันดูไหมอะ
เป็นความคิดที่ดีก่อนที่มันจะเล่นงานเรา
นายคิดว่ามันจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าอะมันอาจจะเดินอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะโอ้ยรู้สึกเริ่มกลัวขึ้นมาแล้วอะ
มันอาจจะรอเล่นงานพวกเราอยู่ก็ได้นะ เอ็น เจ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมแผ่นดินสะเทือนนะเฮ้ย
เฮ้ย เมื่อกี้นี้มันอะไรกันแน่
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะ เจ้าโยเกิร์ตไปไหนอะชิคกี้
เจ้าโยเกิร์ตก็อยู่นี่
เฮ้ย
เอ๊ะ
ทำไมอะทำไมเหลือแต่ซากแบบนี้ เจ้าโยเกิร์ต
แย่แล้ว
เจ้าโยเกิร์ตของฉัน กูหู
เอ็น เจ ฉันว่าฉันรู้แล้วรีบตามฉันมาเร็ว
เฮ้ยอะไรอะ
มาเร็ว เอ็น เจ วิ่งเร็ว
เฮ้ยฉันตามมาอยู่เฮ้ยรอฉันด้วย
พวกเราต้องรีบไปพื้นที่โล่งให้เร็วที่สุด
นี่นายหมายความว่ายังไงอะชิคกี้เราวิ่งมาไกลมากแล้วนะ
เอาเถอะนะเร็วเข้า เอ็น เจ ใกล้จะถึงแล้วแย่แล้วตรงนี้ก็มีหลุมเหมือนกันฉันว่าแถวๆนี้น่าจะได้แล้วแหละ
อะอะอะไรอะตรง นี่อะไรอะ
รีบต่อบล็อกเร็ว
ฉันงงไปหมดแล้วนะชิกกี้ทำไมเราต้องทำอะไรสูงๆแบบนี้ด้วยอะ
เอาแหละเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้เธอฟังนะ เอ็น เจ
อ๋อโอเคโอเค
ฉันคิดว่าเจ้าปีศาจมาอยู่ในพื้นน่ะแล้วมันจะคอยตรวจจับเสียงที่กระทบกับพื้นดินยังไงล่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลยอะ
ใช่แล้วแหละ
เราจะทำยังไงกันดีอะ
เอาเป็นว่าตอนเนี้ยเราจะต้องรอดูก่อนว่ามันคือตัวอะไรฉันว่าฉันจะลองโยนอะไรสักอย่างลงไปบนพื้นให้มันกระทบกับพื้นเกิดขึ้นเสียงมันจะได้พุ่งขึ้นมายังไงล่ะเอาละจะโยนแล้วนะ
โอเค อืมไหนอะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะชิกกี้ เงียบกิ๊บเลย เฮ้ยเฮ้ยแผ่นดินสะเทือน
เฮ้ย นั่นไง โว้ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันอยู่ข้างล่างชิกกี้เออหมาจริงด้วยเฮ้ยดูตัวมันสิเหมือนจระกบเลยอะเฮ้ย
ตัวอะไรเนี่ย แย่แล้วมันตัวใหญ่กว่าที่ฉันคิดเยอะเลยแล้วเราจะฆ่ามันยังไง
แบบนี้พวกเราตายแน่เลยชิกกี้เราไม่น่ามาเลยอะ
อืมเหมือนที่ฉันคิดเลยเหมือนตามันจะมองไม่เห็นนะ
โอ้ยจริงด้วยลูกกระตามันออกไปสีเทาๆเหมือนกับมันตาบอดเลยอะตาแดงมากเลยด้วยอะหยอดตาบ้างนะ
ไว้เบาๆเอ็นเจ
เฮ้ยอย่าเสียงดังสินะโทษที อ๋อชิกกี้มืดแล้วอะเผลอหลับไปแป๊บเดียวเองมันไปหรือยังอะ
ไหนขอดูหน่อยสิ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
อ่าเอาละฉันมีแผนแล้ว เอ็น เจ
ยังไงเหรอ
ฉันว่าพวกเราควรจะทำหลุมกับดักและมันต้องเป็นหลุมกับดักขนาดยักษ์ด้วยเป้าหมายก็คือเราจะใช้ slime block ทำให้เจ้ายักษ์นั่นมันเดินช้าลงอ๋อแล้วก็ต้องใช้เจ้าสิ่งนั้นด้วยเธอเอามาหรือเปล่า
อ๋อเจ้าของสิ่งนั้นใช่ไหม นี่ไงเสมอมาเลย
เยี่ยมเลย
มีทุกอย่างพร้อมแล้วกัปตัน
โอเค
แผนของนายถือว่าเจ๋งเลยชิกกี้เอาล่ะพวกเราลงไปเลยไหม
ใช่แล้วแต่ต้องเบาๆนะ
โอเค
เอาละก่อนอื่นเราต้องขุดหลุมลึกประมาณสามบล็อกให้ได้ก่อน
ตาฉันวางระเบิดแล้วนี่นะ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 นี่แน่ใส่เข้าไปเยอะๆเลย เรียบร้อย
โอเคขั้นตอนสุดท้ายคือการวาง slime block ไว้ข้างบน
เจ๋งเลย
นี่แน่วางให้ทั่วแบบนี้เลย
โอ้ยเดี๋ยวฉันทดสอบแป๊บนึงหนืดจริงด้วยชิกกี้ เรียบร้อยพวกเรา
นี่แหละเป้าหมายของฉันเราจะต้องทำให้มันเดินช้าอยู่บน slime block นี่มันจะหนีไปจากตรงนี้ไม่ได้เราก็จะใช้จังหวะนั้นระเบิดมันซะเลย
โอ้ยแค่ฟังก็สนุกแล้ว
เจ๋งเลยใช่ไหมล่ะ
สุดยอดเลยคิดได้ไงเนี่ย
สุดท้ายเราก็วางปุ่มไว้ตรงนี้ห้ามกดจนกว่ามันจะมาติดนะ เอ็น เจ
ได้เลย
อรุณสวัสดิ์
ลุนสวัสดิ์รอยันเช้าเลยมันมาได้ยัง
ยังไม่ออกมาเลยนะ เอ็น เจ
เฮ้ยทำยังไงดีอะเรารอกันมาทั้งคืนแล้วนะ
นั่นสินะ
ไม่เห็นมันจะมาเลยอะ
หรือมันอาจจะไม่อยู่แถวนี้แล้วก็ได้เดี๋ยวฉันจะลงไปดูก่อนนะ
โอเคได้เลย
เอ๊ะมันไม่อยู่แถวนี้แล้วจริงๆด้วยแฮะ
ชิกกี้ข้างหลัง
โอ้ยแย่แล้ว
เฮ้ยระวังระวังระวัง
โอ้ยอย่าเข้ามา
เฮ้ยตัวมันใหญ่มากเลยชิกกี้หนีมมาแล้วขึ้นมา
โอ้ย ฉันกำลังไปเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยจะจะเฮ้ยจะโอ้โหโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
เอ้ยชิกกี้นายโอเคไหม
ฉันโอเค
เกือบไปแล้วเอ้ยน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ
แต่อย่างน้อยมันก็ขึ้นมาแล้วนะเอ้า
เอามันหายไปแล้ว
มันมุดดินหนีไปแล้ว
เอ้ย
ทำไงดีล่ะเนี่ย
โอ้ยแสงเลย
แสดงว่ามันจะออกมาเฉพาะตอนที่มีเสียงกระทบพื้นเท่านั้นงั้นฉันมีความคิดดีๆแล้วพวกเราจะต้องส่งตัวล่อไปล่อให้มันขึ้นมา
โอ้ยแจ๋วเลยตัวล่อใช่ไหมล่ะความคิดดี
เธอต้องไปล่อมันให้ไปติดกับดัก
เจ๋งฮะอะไรนะใครนะฉันเหรอ
ใช่แล้วแหละ เอ็น เจ
ฉันอีกแล้ว
ใช่แล้วถูกต้องแล้ว
โอ้ย
เธอเป็นตัวล่อที่ดี
โอ้ยอะไรก็ฉัน
ใช่แล้วแหละ
โอ้ยแสงเลย รอไป
ไงโอเคพร้อมไหม
ไม่พร้อมอะ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วแหละ
โอ้ย โอ้ยแสงเว้ย
เอ็น เจ มันขึ้นมาแล้ว
ว้ายโอ้ยตายตายแน่ฉันเล
วิ่งแล้ว ว้าวมันติดสลามแล้ว
ย
เอ็น เจ
มันติดแล้วเหรอ
รีบกดปุ่มเร็ว
เงอตายซะ นี่แน่เอ้ย
โดนเต็มๆแน่ว้าว ว้าว
เป็นไง
เจ๋งมากเลย เอ็น เจ สุดยอด
ทีมเวิร์ก
โอ้โหไม่เหลือซากเลย
นี่แน่ยิงซ้ำอีกทีน้องอ่ะ
เอา เอ็นเจ เธอมีบาซูก้า
โอ้
ทำไมไม่ใช้ตั้งแต่แรกเนี่ย
เอาฉันลืมโอ้
เอาให้ตายเถอะ
ยแสงเลย
นี่เราจะสร้างกับดักทำไมตั้งนานเนี่ย
คนเราก็ผิดพลาดกันได้นะ
โถ่เอ้ยแต่ไม่เป็นไรถือว่าวันนี้ภารกิจสำเร็จ
โอ้ยพวกเราทำสำเร็จแล้วเจ๋งเลย
ยาฮู
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
กดไลค์กดซับให้หน่อย
มามามาเช็คชื่อกันหน่อยถ้าใครดูจบให้พิมพ์คำว่าจระกบพิมพ์เอาไว้เลยพวกเราจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยเจอกันพรุ่งนี้นะเอ้ย
นี่แน่ เอา เอ็น เจ
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย
เอ็นเจ เธอลงไปทำอะไรน่ะ
โอ้ยชิกกี้โอ้ยโอ้ยทำกันได้ลงคอนะฮะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นายทำฉันเหรอมามาใส่เดียวกับฉันนี่แหละใส่ไว้ต่อหน้าเขา
เดี๋ยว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 